สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ รายงานจากที่ดินแบ่งขายนะคะ Zone C ค่ะ ใกล้กับวัดธรรมสโรธาวนารามนะคะคลองสิบห้าองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ แปลงที่อยู่เบื้องหน้าของเรานี้นะคะ คือแปลง ซี หนึ่ง นะคะ เนื้อที่ สองร้อยเก้าสิบหก ตารางวาค่ะ ตารางวาละ เจ็ดพัน บาทค่ะ ราคา สองล้านเจ็ดหมื่นสองพัน บาทค่ะ นี่คือแปลง ซี หนึ่ง นะคะ และแปลงต่อมานะคะคือแปลง ซี สอง นะคะ เนื้อที่ สองร้อยเก้าสิบห้า ตารางวาค่ะ ตารางวาละ เจ็ดพัน บาทค่ะ แปลง ซี สอง นี้นะคะ ราคา สองล้านหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ นี่นะคะ อยู่ติดถนนลาดยางนะคะ และและอยู่ตรงข้ามกับแปลงโซน B นะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือแปลง ซี สอง นะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ อยู่ติดถนนลาดยางนะคะ และอยู่ตรงข้ามกับโซน B นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นแปลง ซี สาม นะคะ แปลง ซี สาม นี้นะคะ เนื้อที่ สองร้อยเก้าสิบห้า ตารางวาค่ะ ตารางวาละ เจ็ดพัน บาทค่ะ ราคา สองล้านหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แปลง ซี สาม นะคะ นี่นะคะคือบรรยากาศของแปลง ซี สาม ค่ะ ต่อไปค่ะ จะเป็นแปลง ซี สี่ ค่ะ แปลงนี้นะคะ เนื้อที่ สองร้อยเก้าสิบห้า ตารางวาค่ะ ตารางวาละ เจ็ดพัน บาทค่ะ ราคารวมนะคะ สองล้านหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ นี่คือแปลง ซี สี่ นะคะ เนี่ยค่ะ คือบรรยากาศของแปลง ซี สี่ นะคะ อยู่ติดถนนลาดยางนะคะ อยู่ช่วงคลองสิบห้า องครักษ์นครนายกนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นแปลง ซี ห้า นะคะ นี่คือแปลง ซี ห้า นะคะ แปลง ซี ห้า นี้นะคะ เนื้อที่ สองร้อยเก้าสิบห้า ตารางวาค่ะ ราคาตารางวาละ เจ็ดพัน บาทนะคะ ราคารวมทั้งสิ้น สองล้านหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แปลง ซี หนึ่ง ถึง ซี ห้า นี้นะคะ เนื้อที่เท่ากันเลยค่ะ แปลงละ สองร้อยเก้าสิบห้า ตารางวานะคะ ตารางวาละ เจ็ดพัน บาทค่ะ อยู่ช่วงกมสองนะคะ ถนนนยสามศูนย์สองสองนะคะ องครักษ์ จังหวัดนครนายกนะคะ นี่คือบรรยากาศหน้าแปลงที่ดินนะคะ ด้านหน้าอยู่ติดถนนลาดยางนะคะ แปลงโซน C นี้นะคะ หน้าแปลงจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ส่วนโซน A และโซน B นะคะ จะหันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ นี่นะคะ ที่ดินโซน A B C นะคะ อยู่พื้นที่ใกล้เคียงกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แปลงโซน C นะคะ หันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ ส่วนโซน A B และ D นะคะ หันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ นี่นะคะ ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงไหนนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ ที่ดินแบ่งขายนะคะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ สดได้ผ่อนได้นะคะโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ